ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้จะเป็นโยคะสามท่าแก้อาการปวดหลังโดยการใช้ท่าบิดเหยียดช่วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เหยียดขาทั้งสองข้างออกไปด้านหน้าค่ะ ขยับ ขยับเนื้อสะโพกให้วางกับพื้น เท่าเท่ากันนะคะ หมุนข้อเท้านิดนึง วอร์มสักครู่ก่อนนะคะ กดกดปลายเท้าไปด้านหน้ากระดกยืดขึ้นค่ะ ขาขวาชันขึ้นค่ะ ยกเท้าขวาข้ามเข่าซ้ายค่ะ เอาข้อเท้าหัวเข่ามาเดียวกันนะคะ ไม่ดึงเข้ามาใกล้นะคะ อยู่แค่หัวเข่านะคะ เท้าข้างหน้ากระดกขึ้นนะคะ มือข้างขวาวางไปด้านหลัง ชี้ไปด้านหลังก็ได้เป็นมือ support ดันหลังขึ้นให้ เราจะบิดเมื่อไหร่ให้หลังตรงนะคะ ยกแขนซ้ายขึ้น หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก พับเข่าซ้ายไขว้กับเข่าขวา จังหวะที่หมุนอย่าลืมเอาหน้าท้องในการหมุนนะคะ ถ้าไขว้ได้แค่นี้ ถ้าใคร ตึงมากๆใช้การกอดแทนก็ได้นะคะ แล้วดึงเข่าเข้าหาหน้าอกนะคะ แต่ถ้าบางคนยังยืดได้ดีอยู่ศอกไขว้ ถ้าได้ลึกๆให้เอาหัวไหล่ไขว้เลยนะคะ เอาหัวไหล่ใกล้ๆหัวเข่าเลยค่ะ กอดเข่า ศอกไขว้หรือซุกหัวไหล่ วางมือหัวไหล่ ด้านหลังไป หายใจเข้า หายใจออกบิดตัวไปมองข้ามไหล่ขวาค่ะ ศอกกับเข่าดันต้านกันไว้ค่ะ นับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ยาวๆกลับมาเปลี่ยนข้างค่ะ ยก เท้าซ้าย ข้ามเข่า ขวานะคะ เอาเท้าวางไว้ใกล้ๆกับหัวเข่านะคะ เอามือซ้าย ค้ำไว้เพื่อให้สันหลังของเราตรงเพิ่มมากขึ้นนะคะ อย่างที่บอกนะถ้าใคร ถ้าใครแขนตึงมากขัดแบบนี้ไม่ได้ ให้เอามือขวากอดเข่าไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ ค่อยบิดตัวไปทางซ้ายแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าใครไหวศอก ยกแขนขวาขึ้น แล้วเอาศอก ขวาขัดกับหัวเข่าซ้ายค่ะ ยืดหลังขึ้นหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกบิดไป หน้าท้อง หน้าอก หัวไหล่ บิดมองข้ามไหล่ซ้าย ไหล่ซ้ายไปค่ะ นับห้า สี่ ศอกกับเข่าดันกันไปเรื่อยๆนะคะ ท้องยืดอกยืด ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จะกลับมาตรงกลางค่ะ หายใจออกคลายค่ะ อาจจะรู้สึกหน่วงหลังนิดนึงนะคะ เพราะว่าเรายืดเข้าไปนะคะ เหยียดขาทั้งสองข้างไปด้านหน้าค่ะ บิดแล้วเราจะคลายด้วยกัน ก้มตัวนะคะ หายใจเข้ายกแขนขึ้นหาเพดาน หายใจออกพับตัวลงมาค่ะ ใช้ หลังใช้ ใช้หน้าท้องในการก้มนะคะ ไม่โก่งหลังก้มนะคะ จับฝ่าเท้าค่ะ ถ้าไปได้มากกว่านั้นก็งอศอกลงค่ะ ยืดตัวลงไปค่ะ ค้างไว้ค่ะ หายใจลึกๆยาวๆ ฟีลการยืดหลังออกมานะคะ คอบ่าไหล่ไม่เกร็งนะคะ ทิ้งคอลงสบายๆ ห้าลมหายใจค่ะ สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาชูแขนขึ้นค่ะ หายใจออกคลายค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยท่านอนบิดนะคะ ค่อยๆขยับสะโพกไปด้านหน้า ชันเข่าไว้นะคะ เอนหลังลงนอนค่ะ คลายหลังนิดนึงนะคะ มือทั้งสองข้าง วางมือ ทำแขน ขนานกันกับพื้นนะคะ ยิงเข่าไปทางซ้าย หันหน้าไปทางขวา เข่าไปทางขวา หันหน้าไปทางซ้าย ขวา หันหน้าไปทางซ้าย สลับไปสลับมานะคะ ถ้าพวกนี้ทำก่อนนอนได้นะคะ ถ้ากลุ่มนอนหงายแบบนี้นะคะ ถ้าสบายสบายวันไหน นอนไม่หลับ นอนกลิ้งไปกลิ้งมาแบบนี้ก็ได้นะคะ จะช่วยให้ หลับง่ายขึ้นได้นะคะ จะช่วยบริหาร คอไว้ด้วยนะคะ กลับมาตรงกลางค่ะ กอดเข่าชิดอกค่ะ หายใจเข้าหายใจออกยกศีรษะขึ้นหาเข่าค่ะ ค้างไว้สาม สอง หนึ่ง ค่อยๆตะแคงตัวยกตัว เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโยคะสามท่าในการแก้การปวดหลังด้วยการบิดนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ